สี่หรือ โอ้ ไฟฉายเปิด สวัสดีครับผม MAN TS เองครับ วันนี้ผมก็จะพามาเล่นเกม Roblox อีกแล้ว จากคลิปสั้นที่ผมบอกเอาไว้ครับว่า ผมจะพาไปเล่นเกม map ผีกัมปุงหรือผีอินโดนีเซียครับ ครั้งนี้มาเล่น map นี้ก่อนครับ มันค่อยสนุกไปหน่อย อ่ะกด อย่างแรกกดพิสายใช่ไหมครับ แล้วกดกล้องถ่ายรูป อ่ะ ผมอันนี้ map นี้ผมเคยเล่นแต่เด็กแล้วโคตรนาน กดวิ่ง อ๋อ กดวิ่งอย่างนี้ครับ อู้มีถ้ำเนี่ย ผมว่าแล้วว่าต้องมีถ้ำ เพื่อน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 ไปเลย เพื่อน เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน โอ้ความมืด เอ้า เพื่อน อ๋อ อยู่ตรงนี้ เอ้า โอ้กลับ อันนี้กลับเฉยๆ นี่เพื่อนถ่ายกล้องถ่ายรูปด้วย ไม่แบบนี้เนี่ยโคตรสยองขวัญเลยครับ เพื่อนไปทางนู้นทำไม ไปตรงไหนดีครับทุกคนก็น่ากลัว เออ เพื่อนผมก็ไม่อยู่เลย แบบนี้ทำไมมันน่ากลัวจัง ผมกลัวโอ้ ไปสายเปิด เชื่อยังครับทุกคนมันน่ากลัวจริงๆผีมาเลย โอ้ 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 คุณน่ากลัวเลยครับ คุณน่าทุกคนครับผมว่าแล้วว่ามันต้องน่ากลัวแรงๆครับ โอ้ โอ้ กดวิ่ง กดวิ่งอ่ะ โอ้เมื่อกี้โคตร โอ้ หัวใจผมเต้นแรงมากเต้นจริงๆครับทุกคนผมไม่ได้พูดเล่นโอ้ โคตรตกใจแบบนี้น่ากลัวอยู่นะ เนี่ยการเล่นให้ ชอบเล่นให้อันดับที่สี่หรือระดับห้านี่แหละ แบบนี้มันค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะครับ เอาเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน ผมว่าแล้วว่ามีผี ลงลงลง อืม ทุกคนผมว่าผมฆ่าตัวตายกว่าน่ากลัวขนาดนี้โอ้ย น่ากลัวขนาดนี้ผมไม่มาเล่นหรอก เอากดตายเลยตายในถ้ำโอ้ยทุกคนกด reset ใหม่ใช่ไหมครับ คุณน่ากลัวจริงๆครับ เฮ้ยอะไรอะไรใกล้ๆเนี่ยต้นไม้เหรอเฮ้ยมาเกิดอะไรตรงต้นไม้เนี่ย มีรถ กดวิ่งอ่ะ เอากด กดไปครั้งนี้ไปด้านขวานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีทางไปไหนอีกไหม กดเอา นี่ ตั้งกล้องใหม่ก่อนครับก็น่ากลัวเลย เมื่อกี้เนี่ยผีผีตัวดำๆแต่ตาสีแดงก็น่ากลัว โอ้ น่ากลัวจริงๆครับ ตั้งกล้องเสร็จแล้วแล้วก็ กดไปใส่ ทางนี้ไปด้านขวาดีกว่าครับ เออเดี๋ยว ตรงแถวนี้มันมีอะไรไหม มีก็มันมีแค่รูตรงไปที่มีผี เนี่ยผมจะไปด้านขวานะครับด้านซ้ายผมว่ามันแปลกๆเอ้า เฮ้ย แปลกๆขึ้นแล้วเนี่ยมันมีหลายรูจัง เฮ้ย เอ้ยน่ากลัว ทำไงดี เอ้า ผมลงเนี่ย ถ้าไปด้านนี้จะมีอะไรไหม ผมว่าแล้วมันต้องมีรูอีก เนี่ยตรงเนี้ย อ๋อ ทางตัน โถ่เอ้ย คนยิ่งกลัวอยู่เนี่ย เออช่อง MAN TS วันนี้ทุกคนต้องไป map กัมปุงให้ได้ครับ map ผีอินโดนีเซีย เออ มีเสียงคนถ่ายรูปอ๋อเนี่ยทางกลับ เอาลง เพื่อนไปไหนต่อ เพื่อนจะหนีเราไปทำไม ให้เพื่อนนำกลัวน่ากลัวดี เพื่อนอย่าวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง แบตหมดมาครั้งที่หนึ่งแล้ว เพื่อนเราจะไปไหนเรากลัว พ่อเอบเหรอ อืม ตรงนี้มีเสียงผีนะเพื่อน ตรงนี้มันมีเสียงผีเอ้ยเอ้ยเนี่ย เอ้ยกดแอบได้ เพื่อนหนีไปไหนแล้วโอ้ย ผมแอบ ผมจะลือที่แอบแล้วครับ เดี๋ยวมันเป็นรูเท่านี้เหรอ เพื่อนถ่ายรูปอะไรตรงนี้ โอ้ยผมกลัวจังเลย เพื่อนเพื่อน เพื่อนไม่ไปไหน MAN TS ก็กลัว map นี้มากอยู่นะครับมันน่ากลัวดี มันไม่ตลกเหมือน map ผีอินโดนีเซีย map กัมปุง ไปไหนแล้วเพื่อน มันไม่มีที่สิ้นสุด เหรอ ที่แอบก็ยังไม่มี ว้าว เพื่อน นายพาฉันตายทำไม เฮ้ยเอ้ยเกิดตรงต้นไม้อีกแล้ว เพื่อนอ๋อเพื่อนอยู่ตรงนี้ กระโดดก่อน เพื่อนนายพาฉันตายทำไม โอ้เพื่อน วันที่ยี่สิบเอ็ดโอ้พอดีเลยวันที่ยี่สิบเอ็ดโอ้ สงสัยเจ้าของเกมเขาจะรู้นะครับว่า วันที่เท่าไหร่ ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่แล้ว เพื่อนคนนั้นหายไปไหน แบบนี้ผมไม่เล่นแล้วมันน่ากลัว เฮ้ยมีที่นั่งแคมปิ้งเลยเหรอ หึอะไรเพื่อน ไปเลยเหรอไป ไปก็ไป หนึ่งน่ากลัวเลย เอาไปด้วยกัน เพื่อนอย่าทิ้งฉันนะ ฉันกลัวแบบนี้นะ เรากลัวเพื่อนอ้าว เพื่อนโอ้เพื่อนอยู่ด้านล่างโอ้ยเหยียบหัวเพื่อนซ้ำ เพื่อน ไม่กล้าไปไหน เพื่อน เอ้ยเพื่อนไม่กล้าไปไหม เอา เพื่อนไปไหน เอาทำไมเพื่อนแหลก ทำไมเพื่อนเพื่อนวิ่งแหลกๆจัง ฮะ โอ้เพื่อนเพื่อนไหน ไงเพื่อนโอ้ยนึกว่าหลงเพื่อนไปแล้ว เพื่อนเพื่อนนะ เพื่อน จะรีบวิ่งไปไหน กดตาย reset ใหม่เหมือนเดิม เพื่อนทีมฉันเอาเนี่ยพายมา อาจะทีมฉันไปทำไมเพื่อน ผมขอ ผมขอกดออกเล่นอีกแบบหนึ่งผมไปแก้ map ผีลิฟต์นะครับ map ผีลิฟต์นะครับทุกคน <coughs> ไป มาเล่นกันเลย map ผีลิฟต์ อืม ผมเล่นอีกเครื่องหนึ่งไม่ได้เครื่องที่ผมจะให้ ดังนั้นทุกคนวัน นี้ทุกคนมาให้ได้นะครับนี่ไอ map ผีกำปุง ทุกคนต้องมาได้หรือว่ามันชื่อเป็นอินโดนีเซีย map ผีอินโดนีเซียได้แหละถ้าทุกคนเจอ map นี้วันวันนี้วันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดทุกคนรีบมาเล่นกับผมเลยผมตัวละครในทุกคนไปดูในคลิปสั้นผมได้ คลิปสั้นผมได้ผมสอนวิธีเล่นอยู่ อ่านี่ไง ปะเข้าอีก อืม อ่ะเราเข้ากว่าว่าผมจะไปกี่ map ได้ ไปได้กี่ map มีเสียงเพลงด้วยเหรอครับทุกคน เฮ้ยแมปผีคุณยายเจนี่นี่เมื่อกี้ โอ้ ทำไมผมถึงตัวละครนี้แมปเมื่อกี้มันเล่นไม่ได้ ผมก็เลยต้องมาเล่นตัวละครตัวนี้ทุกคนเราเล่นตัวละครของผมที่ใส่หมวกที่ใส่เสื้อสีเขียวนะครับอันนี้ใส่เสื้อสีดำแต่ไม่ได้ใส่หมวก อันนี้ผู้คนไม่ต้องกดมาหาผมก็ได้กดหาผมตัวละครที่ผมในคลิปสั้นที่ผมบอก ป่ะมาเล่น map เล่น map ต่อไปกัน เออ เอส ซี พี เนี่ย ผมว่าท่าไม่ดีแล้ว ผมแอบในนี้กว่า จะมีอะไรไหม เพื่อนเพื่อนพูดภาษาอังกฤษทำไมยาวจัง เฮ้ย เฮ้ย ผีมาจริงดิ เฮ้ยเฮ้ย ตัวน่ากลัวอยู่นะ อ๋อแล้วเพื่อนตรงนั้นทำไมไม่ตายวะ อ๋อเอ้ย เราต้องแอบตรงนี้ ไฟดับแล้ว ผีกำลังจะมาทุกคนจะไม่มองเห็นผี เดี๋ยวผมต้องแอบตรงนี้ก่อน เออน่ากลัวจริงครับ เฮ้ยเสียงคนตาย อย่านะ อย่า อย่าเจ็บเจ็บอุ้ยแอบอุ้ยรอดเลยโอ้ยอยู่ตรงมีสองนี้ก็รอดรอดนะครับ รอด รอดอะไรวะรอดดิทุกคน ทุกคนครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาเล่นเลย ว่าจะสนุกแค่ไหน แบบนี้ก็น่ากลัว มันมีอะไรไหมเนี่ย บุผมว่ามันแปลกๆแล้วผมแอบก่อน หรือว่าผมเดินดิ มันพาผมไปตรงนั้นน่ะ อ๋อกดตั้งอิดได้ อุ้ยอิดจะลอยไหมเนี่ย เสียงผีมาแล้วเฮ้ย อิดอิดอิดหนีแล้วอิดหนีแล้วผมหนีก่อน อิดผมไหลไปแล้ว กดอิดกดอิด ผีกำลังมาผมแอบก่อนเฮ้ยเพื่อนยังไม่แอบตรงนี้ โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว เสียงดังขนาดนี้มีคนตายขนาดนี้มันต้องอยู่ตรงหน้าลิฟต์โอ้รอดแล้วอืม ครั้งนี้เอาแมปสุดท้ายนะครับผมผมขอ แมปสุดท้ายนะครับ โอ้แมปนี้ไม่มีอะไรผมกดออกเกมก่อนโอ้ยไม่มีอะไรนะ แมปนี้มันไม่มีอะไร อ่ะผมขอจบเกมเพียงเท่านี้ทุกคนมาได้นะนะครับแมปผีกัมปุงเนี่ย แมปผีอินโดนีเซียเอาลงลงเนี่ยเนี่ยแมปนี้ครับทุกคนต้องมาให้ได้ คลิป MAN TS คลิปหนีผีคลิปนี้ขอขอขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย